การต่างๆ ของโรคซึมเศร้า คือยาเนี่ยมันไม่ได้เห็นผลปุ๊บปั๊บเหมือนยาแก้ปวดนะคะ
อ๋อไม่ใช่กินแล้วหายเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แบบนั้น มันต้องใช้เวลาสักหน่อยค่ะ ประมาณสัก สองถึงสี่ สัปดาห์ ถึงจะเริ่มรู้สึกว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ตรงนี้ล่ะค่ะที่สำคัญมาก คือต้องอาศัยความต่อเนื่องในการกินยาตามที่คุณหมอสั่งเป๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องอดทนรอผลนิดนึง
การที่ต้องรอตั้ง สองถึงสี่ สัปดาห์นี้เองนะครับที่ทำให้การดูแลใกล้ชิดจากคุณหมอยิ่งสำคัญมากๆเลยทีนี้เอ่อมีข้อควรระวังอื่นๆอีกไหมครับ อย่างเรื่องที่คนชอบกลัวกันว่ามันจะติดไหม หรือถ้าอยากหยุดต้องทำยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เรื่องการติดยาเนี่ยต้องบอกว่ายาต้านเศร้าไม่ได้ทำให้เกิดการเสพติดแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไปนะคะ คือไม่ใช่ว่าใช้แล้วจะโหยหาอยากใช้ตลอดเวลา แต่แต่ประเด็นสำคัญจริง ๆ คือห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ คือห้ามหยุดยาเองกระทันหัน
อ๋อ ห้ามหยุดเอง
ใช่ค่ะ เพราะว่าร่างกายกับสมองเราเนี่ยมันปรับตัวกับการมียาอยู่แล้ว ถ้าเราหยุดปุ๊บปั๊บเนี่ยอาจจะเกิดอาการที่เรียกว่าอาการถอนยาได้ค่ะ